อ่าผักอยากมากๆกับมาหาแล้วกินรวด
นั่นเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนนั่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 นอันแรกเปลี่ยนกัน
เออมาล้ำแหลกเปลี่ยนเนาะ
น้ำแรกเปลี่ยน หกสิบเอ็ด
มาแล้วก็จ่ายกิน
ถ้ามาทำ
นี่เขาเริ่มปิ้งไก่ยังก่อนเนี่ย
ใจมาอยู่ค่ะ
พี่น้องปองไปสุขุสุขมาได้ปฏิบัติชาติมากินข้าววันนี้มามากินมากิน
ก็ดีนะ
ลงมาผักฉากมากพี่น้องครับกินข้าว
ดารากินของค่ะ
มาแบบ ตัวมันมาไป ตัวมา เฮ้ยตัวอย่างก่อน
มีร้อยเอ็ดแล้ว ถึงงานแล้วอันก่อนนั่งเราตรง
ข้าวกันที่แซงกว่า พี่มิว
มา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 
อังกอร์ที่แซงก่อน
อันก่อนอยู่ร้อยเอ็ดนอกแล้วตอนนี้
ก็เห็นที่ตรงโพดยวนบ้านโศกคุณ
ร้อยเอ็ดหรือชุ่มแพหวานนั่งแบบนั้นหมดเอง
ลุงเอ ที่พกหลักเหมือนงานเล่นป่ะเนี่ย
สี่หกยี่สิบแปดวันที่สาม
ที่ไป
โอ้น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อยี่สิบแปดวันที่สาม น้ำจะผ่า
ที่หกกับนี้มาเป็น
แต่เราถามว่า
นี่เลย
เราถามว่าที่หกแล้วแล้ว
ตรงกันเลย
ระวัง
กินข้าวแซ่บๆครับพี่น้องครับ หลังพักฉาก
จ้างเขาเออของราคาราคาสูง
ผู้ข่อยบอกอยู่ แต่ว่าผู้ใดไปบอกว่าเอา
เคยตำพี่ปูบอก
ฉันบอกเลยเลยเปลี่ยนเปลี่ยนจังไหนงาน พูดถึงหลักสองแสนแปดสองแสนเก้าน้ำมูไปเลยหรอ บอกเรา
เที่ยงกันมาให้ตรงเนาะ
จังสี่แหละครับพี่น้องครับหมอลำ หลังพักฉากลงฉากมากนะครับ หิวเขาเขาก็หาเขาวกิน นอนย่ำเว้นกินย่ำคืนครับ
นี่อ่ะเรื่องตามบอก ก็ได้โอเคครับ แล้วบอกไก่